สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกลับมาเจอกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันนะครับที่ช่อง YouTube ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลวันนี้กันครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยครับวันนี้วันพฤหัสที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังคงมีฟุตบอลในลีกยุโรปเตะกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้โค้ชเฮียก็ได้คัดฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาอยู่ สาม คู่ วันนี้โค้ชเฮียได้เลือกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์มา หนึ่ง คู่ และเป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียของประเทศอิตาลีมาอีก สอง คู่ เรามาดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยนะครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะพบกับทีมโวเลนดัมนี่ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองตรง ที่สองเป็นทีมซัสซาโลจะพบกับทีมสเปเซีย คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง คู่ที่สามเป็นทีมโตริโนจะพบกับทีมโฟซิโนเน่คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสามตรงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอท เอช อี อาร์ อี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมอันดับ สิบห้า จะเปิดสนามโยฮันคลับอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมโวเลนดัมทีมอันดับ สิบเจ็ด คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองตรงครับ เรามาดูผลงานของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ สิบห้า ในลีกโดยลงเล่นในลีกไป เก้า นัด ชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ ห้า นัด ยิงได้ สิบหก ประตู เสีย ยี่สิบสาม ประตู มีอยู่ แปด คะแนน แล้วมาดูผลงานการเล่นในบ้าน สาม นัด ชนะมาได้ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด ยิงได้ ห้า ประตู และเสียไป เจ็ด ประตูมาดูผลงานของทีมโวเลนดัมตอนนี้อยู่อันดับ สิบเจ็ด ในลีก โดยลงเล่นในลีกไป เก้า นัด ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หก นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สิบเก้า ประตู มีอยู่ เจ็ด คะแนน แล้วมาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สี่ นัด แล้วก็แพ้รวดมาทั้ง สี่ นัด ยิงได้ สี่ ประตูและเสียไป สิบสอง ประตู ข้ามมาดูผลงานการพบกันเอง head to head คู่เจอกันมาทั้งหมดแค่ เก้า ครั้ง แล้วก็เป็นทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ที่ชนะไปได้ถึง หก ครั้งและเสมอ สาม ครั้ง และผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเล่นในบ้าน แล้วก็เสมอกับทีมโวเลนดัมไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วเรามาดูผลงานของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ห้า นัดหลังสุด ก็ยังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่องครับ โดยยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับใน ห้า นัดหลังสุด แล้วก็เสมอมาได้แค่ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สี่ นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ทีม พี เอส วี ไฮโอเฟนมา ห้า ประตูต่อ สอง แล้วนัดก่อนหน้านั้นก็แพ้กับทีมไบรตันมา สอง ประตูต่อ ศูนย์ แต่เกมนี้เป็นรายการฟุตบอลยูโรปาลีก นัดก่อนหน้านั้นก็บุกไปแพ้ทีมอูเทคมา สี่ ประตูต่อ สาม แล้วอีกนัดก็เล่นในบ้านแพ้ทีมอาแซกอักมามา สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยมีนัดเดียวที่เสมอมานะครับใน ห้า นัดหลังสุด ก็บุกไปเสมอทีม เอ เค เอ เทน มา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งเกมนี้เป็นรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก และผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะราคามา หนึ่ง นัด แล้วก็เสียราคาไปถึง สี่ นัด สูงต่ำห้านัดหลังสุดก็มีสกอร์สูงสองนัด เจ๊าไปหนึ่งนัดและมีสกอร์ต่ำสองนัด แล้วเรามาดูผลงานของทีมโวเลนดัมห้านัดหลังสุด ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้พอใช้ได้ครับ ชนะไปได้สองนัด เสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัด แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นโวเลนดัมก็เล่นในบ้านแล้วชนะทีมเอ็กเซลซีเออร์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วนัดก่อนหน้านั้นก็บุกไปแพ้ทีม อาร์ เค ซี วอลไวมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วอีกนัดเล่นในบ้านชนะทีมอูเทคมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทีม พี เอส วี ไฮโฮเฟนแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วอีกนัดได้เล่นในบ้านก็เสมอกับทีมเฮอราเคิลมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองและผลงานห้านัดหลังสุดก็ชนะราคามาได้ถึงสามนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและเสียราคาแค่หนึ่งนัด สูงต่ำห้านัดหลังสุดก็มีสกอร์สูงสองนัด เจ๊าไปหนึ่งนัดและมีสกอร์ต่ำสองนัดครับ แล้วเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บมาเจ็ดราย โดยตัวหลักในเกมนี้ที่พร้อมลงสนามหลังก็จะมีโจเซฟซุตาโลกับโจเลวฮาโตแดนกลางเป็นหน้าที่ของบานโก้ฟานเดนบูเมนกับเคนเนตเทเลอร์แนวรุกเกมนี้ก็จะวางสตีเฟนเบิร์กฮุยกับสตีเฟนเบิร์กไวลงทำเกมรุกร่วมกันส่วนหน้าตัวเป้ายังคงใช้ไบแอนบ๊อบบี้แล้วเรามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมโวเลนดัมเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยเกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บสามราย แนวรับเกมนี้ยังคงใช้กัปตันทีมซาเวียเอ็มบูยัมบ้าลงเล่นร่วมกับบีนาซาเบนามาแดนกลางเกมนี้ก็จะส่งตัวหลักทั้งเรมอนมิลานี่ลงดูแลเกมตรงกลางสนามร่วมกับคาวินทไวท์สามแนวรุกวันนี้มีบิลานอูชิก กาแลงคูส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโรเบิร์ตเมาเลนแม้ว่าในเกมนี้ทั้งชื่อชั้นและตัวผู้เล่นของทีมโวเลนดัมจะดูเป็นรองทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอยู่มากแต่ผลงานในช่วงหลังกลับดูไม่เป็นรองเลยนะครับโดยสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นในลีกก็ชนะมาได้ถึงสองนัดและแพ้แค่หนึ่งนัดส่วนทางกับทีมเจ้าบ้านอย่างทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ไม่ชนะใครเลยนะครับในสี่นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการจนตอนนี้ต้องอยู่อันดับบ๊วยของลีกแต่ผลงานการพบกันเอง head to head เป็นทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่ทำงานได้ดีกว่ามากแต่ส่วนใหญ่ก็ชนะมาได้แบบสูสีเกือบทุกนัดเรทราคาคู่นี้เปิดที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต่อลูกครึ่งสูงต่ำเปิดสามลูกครึ่งคู่นี้โค้ชก็มองว่าทางทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็มีโอกาสมากกว่านะครับที่จะเก็บชนะในเกมนัดนี้เพราะผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของทีมโวเลนดัมก็ทำผลงานได้ไม่ดีในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นมาสี่นัดแล้วก็แพ้รวดสี่นัดแต่เกมนี้โค้ชเฮมองว่าทางทีมโวเลนดัมไม่น่าจะแพ้ขาดเกินแต้มต่อที่ต่อถึงลูกครึ่งครับคู่นี้โค้ชเฮอยู่รองทีมโวเลนดัมสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮสกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะเฉือนชนะทีมโวเลนดัมไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ศึกโคปาอิตาเลียของประเทศอิตาลีคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมซัสเซาโลจะเปิดสนามมาเปอีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมสเปเซียคู่นี้ก็เริ่มคิกเอาเวลาเที่ยงคืนตรงเป็นราคาคู่นี้เจ้าบ้านซัสเซาโลไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมซัสเซาโลตอนนี้อยู่อันดับสิบห้าในลีกกันโชซีเรียอาโดยลงเล่นในลีกไปสิบนัดชนะสามนัดเสมอสองนัดและแพ้ห้านัดยิงได้สิบสามประตูเสียสิบเจ็ดประตูมีอยู่สิบเอ็ดคะแนน แล้วมาดูผลงานการเล่นในบ้าน หก นัด ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ สาม นัด ยิงได้ แปด ประตูและเสียไป เก้า ประตู ถ้ามาดูผลงานของทีมสเปเซีย ตอนนี้อยู่อันดับ สิบหก ในลีกกันโชซีรีบี โดยลงเล่นในลีกไป สิบ นัด ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ ห้า นัดและแพ้ สี่ นัด ยิงได้ แปด ประตูและเสีย สิบสาม ประตู มีอยู่ แปด คะแนน แล้วมาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัดชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัดและแพ้ สอง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตูและเสียไป สิบ ประตูข้ามาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุดก็ยังเป็นทีมซัสเซาโลนะครับที่ทำผลงานดีกว่าชนะไปได้ หก นัด และเสมอ สอง นัด แล้วก็เป็นสเปเซียชนะไปได้ สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันเป็นรายการฟุตบอลอุ่นเครื่องเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ทีมซัสเซาโลเล่นในบ้านและแพ้กับทีมสเปเซียไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แล้วมาดูผลงานของทีมซัสเซาโล ห้า นัดหลังสุด ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง ชนะไปได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัดและแพ้ สอง นัด โดยผลงานนัดล่าสุดก็เล่นในบ้านเสมอกับทีมโบโลญญามา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วนัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านแพ้กับทีมลาซิโอไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วนัดถัดไปก็บุกไปเสมอทีมเลเช่มา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วอีกนัดก็เล่นในบ้านแพ้กับทีมมอนซ่า หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แต่นัดก่อนหน้านั้นกลับทำผลงานได้ดี โดยบุกไปชนะทีมอินเตอร์มิลานมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะราคามาได้แค่ หนึ่ง นัด เจ๊าไปหนึ่งนัดและเสียราคาไป สาม นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุด ไม่มีสกอร์สูงสักนัดเดียวเลยนะครับ มีแต่สกอร์ต่ำไป ห้า นัดรวดเลยครับ แล้วเรามาดูผลงานของทีมสเปเซีย ห้า นัดหลังสุด ก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยาก โดยเสมอมาได้ สี่ นัด แล้วก็ชนะมาได้ หนึ่ง นัด แล้ว สี่ นัดที่เสมอ นัดล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับทีมโคเซนซ่า หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ มาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็บุกไปเสมอทีมปาเลโมมา สอง ประตูต่อ สอง แล้วอีกนัดเล่นในบ้านเสมอกับทีมปีซ่ามา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วอีกนัดก็เล่นในบ้านเสมอกับทีมเปชชามา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วผลงานนัดเดียวที่ชนะมาได้นะครับบุกไปชนะทีมเฟอร์เล่าพิซาโลมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่งผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะราคามาได้แค่ สอง นัด เสียราคาไปถึง สาม นัด ต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูง สอง นัด แล้วก็มีสกอร์ต่ำ สาม นัด มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมซัสเซาโล เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเกมนี้มีสิทธิ์ที่จะพักโดมินิโกเบลาดีของหน้าตัวเก่งในเกมนัดนี้ครับ แนวรับในเกมนี้น่าจะวางมัตเตียวีติ ลงคุมเกมรับร่วมกับมาตินอีลิก แดนกลางน่าจะเป็นหน้าที่ของอูลอสราชิต สามแนวรุกเป็นคริสเตียนโวปาโต ซามูซาลิเลโก และเกชัวเดอเฟล ส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้น่าจะใช้ซามูเอล มูลาติเอลี่ มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมสเปเซีย ทีมจากซีรีส์บี เกมนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยเกมนี้น่าจะส่งตัวหลักลงสนามครบทุกตำแหน่ง แนวรับเกมนี้ใช้ลอเรนซ์เซอร์เป้ ลงคุมเกมรับร่วมกับอีวาน เกลาชูเอลี่ แดนกลางเกมนี้จะส่งซาวาโตเล่ เอสโปซิโต ฟิลิปโป เบนิเดลี่ และฟรานเชสโก แคสซาตา ลงคุมเกมตรงกลางสนาม ส่วนหน้าคู่เกมนี้ใช้ลูก้าโมโลจับคู่กับมีโกอันโตนุสซี่ เกมนี้เป็นการเจอกันนะครับของ สอง ทีมที่อยู่ต่างดิวิชั่น โดยทางซัสซาโลอยู่ในซีรีส์อาร์แล้วผลงานในช่วงหลังก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดี แล้วเกมนี้มาเจอกับทีมสเปเซียที่อยู่ในซีรีส์ บี แล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากนะครับใน ห้า เกมหลังสุด ที่พวกเขายังไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย แต่ก็ดันหนักไปทางเสมอมากถึง สี่ นัด เรทราคาคู่นี้ทีมเจ้าบ้านซัสซาโลไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง เกมนี้เป็นรายการฟุตบอลโคปาอิตาเลียซึ่งเป็นบอลถ้วยแล้วทางทีมซัสซาโลเจ้าบ้านก็น่าจะมีการ rotation นักเตะอยู่หลายตำแหน่ง แล้วอาจจะทำให้ระบบการเล่นไม่ลงตัวเท่าที่ควร ซึ่งอาจจะทำให้ทีมเยือนทีมสเปเซีย กลับมาสู้ได้อย่างสูสี แล้วก็มีโอกาสบุกมายังเสมอได้ด้วยครับในเกมนี้ คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมสเปเซีย สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทีมสเปเซียจะบุกมายังเสมอทีมซัสซาโลไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ทีมโตริโนเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกดิโตริโนต้อนรับการมาเยือนของทีมโฟซิโนเน่คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสามตรงเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านโตริโนเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมโตริโนตอนนี้อยู่อันดับ สิบสาม โดยลงเล่นในลีกไป สิบ นัด ชนะ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ สี่ นัด ยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย สิบสอง ประตู มีอยู่ สิบสอง คะแนน แล้วมาดูผลงานการเล่นในบ้าน ห้า นัด ชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ หนึ่ง นัด ยิงได้ สอง ประตู และเสียไป สี่ ประตู ถ้ามาดูผลงานของทีมโฟซิโนเน่ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง โดยลงเล่นในลีกไป สิบ นัด ชนะ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ สี่ นัด ยิงได้ สิบห้า ประตู เสีย สิบเจ็ด ประตู มีอยู่ สิบสอง คะแนนเท่ากัน แล้วมาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัด เสมอมาได้ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ ห้า ประตู และเสียไป เก้า ประตู ถ้ามาดูผลงานการพบกันเอง head to head คู่เคยเจอกันมาแค่ แปด ครั้ง แล้วก็เป็นโตริโนชนะไปได้ ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง และแพ้ สอง ครั้ง แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ได้ลงเล่นเจอกันครับก็เป็นทีมโฟซิโนเน่เล่นในบ้าน แพ้กับทีมโตริโนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วมาดูผลงานของทีมโตริโน่ ห้า นัดหลังสุด ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ย่ำแย่เลยนะครับโดยเพิ่งชนะมาในเกมล่าสุด แล้วอีก สี่ นัดก็เสมอมา หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทีมเลเช่มา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก่อนนั้นๆเล่นในบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และนัดก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทีมยูเวนตุสแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วอีกนัดเล่นในบ้านเสมอกับทีมเวโรนามา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และนัดถัดไปบุกไปเยือนทีมลาซิโอก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะราคาได้แค่ หนึ่ง นัดแล้วก็เสียราคาไปถึง สี่ นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูงแค่ หนึ่ง นัดแล้วก็มีสกอร์ต่ำถึง สี่ นัดครับ ข้ามาดูผลงานของทีมโฟซิโนเน่ ห้า นัดหลังสุด ก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีพอกันครับชนะไปได้แค่ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัดผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ทีมกายารี่มา สี่ ประตูต่อ สาม ก่อนหน้านั้นบุกไปแพ้ทีมโบโลญญามา สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วอีกนัดก็เล่นในบ้านชนะทีมเวโรนามา สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นบุกไปแพ้ทีมโรม่ามา สอง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วอีกนัดเล่นในบ้านเสมอกับทีมฟิออเรนติน่ามา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปได้แค่ สอง นัด แล้วก็เสียราคาไป สาม นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดก็มีสกอร์สูง สาม นัด แล้วก็มีสกอร์ต่ำอีก สอง นัดครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมโตริโน่ของกุนซืออีวานยูริชเกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง โดยเกมนี้มีตัวเจ็บอย่างบองโดซอมบี้ แบชูต คอฟฟี่ซีซี่ และนิโคล่าวาลาซิตทั้งหมดนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้นะครับ แล้วเกมนี้ก็ได้มีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งด้วย โดยแนวรับในเกมนี้น่าจะมีตัวหลักทั้งเล็กซานโดบอนจอโนดูแลเกมรับร่วมกับลาอูเบลาโนวาแดนกลางก็ส่งตัวหลักทั้งคาโรลีเนติ เวอร์กิน วอตโวดาและซามูเอลลิชชี่ลงคุมเกมตรงกลางสนาม แนวรุกเกมนี้น่าจะเปลี่ยนมาใช้เนมันยาลาดอนยิตทำเกมรุกร่วมกับดูบานซาบาต้าศูนย์หน้าชาวโคลัมเบีย ข้ามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมโฟซิโนเน่ของกุนซือยูเซบิโอ ดีฟานเชสโกเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเกมนี้พวกเขามีตัวเจ็บแค่รายเดียวครับก็คือกองกลางคนเก่งอย่างอับดุลฮาลุยที่ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้แล้วเกมนี้ทางทีมโฟซิโนเน่น่าจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับแนวรับเกมนี้ยังส่งตัวหลักทั้งซิโมเน่ลูมันโยลี่ลงคุมแนวรับร่วมกับริคาโดมาคิซ่าแกนกลางเกมนี้เปลี่ยนมาใช้เมดี้บูดาเบียลงเล่นร่วมกับจูเซเป้คาโซมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ยังคงใช้เรเน่จีซัสส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้เปลี่ยนมาใช้วาลิดเชดิล่าเกมนี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่อยู่ในอันดับใกล้เคียงกันในลีกแล้วก็มีผลงานที่ย่ำแย่เหมือนกันนะครับในช่วงหลังโดยห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งคู่ก็ชนะมาได้แค่คนละหนึ่งนัด แต่เกมนี้เป็นทางทีมโตริโนได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่โค้ชเฮียดูจากผลงานการเล่นในบ้านของโตริโนในฤดูกาลนี้ก็ยังถือว่าทำงานได้ไม่เข้าตาเลยนะครับโดยสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านก็ยังไม่สามารถชนะทีมใดได้เลยนะครับเรทราคาคู่นี้ทีมโตริโนไปต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จบที่ผลเสมอค่อนข้างสูงมากครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมโฟซิโนเน่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมโตริโนจะเสมอกับทีมโฟซิโนเน่ไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคู่ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีชัดๆทั้งสามคู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมพบกับทีมโบเลนดัมเรทราคาคู่นี้ให้ทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สามลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมโวเลนดัมสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ทีมซัสเซาโลพบกับทีมสเปเซีย เรทราคาคู่นี้ให้ทีมซัสเซาโลไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมสเปเซียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ทีมโตริโนพบกับทีมโฟซิโนเน่เรทราคาคู่นี้ทีมโตริโนไปต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมโฟซิโนเน่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคู่ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้โค้ชเฮียก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ วี ไอ พี ก็ add ไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอท เอช อี อาร์ อี เก้าเก้า เก้า อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับโค้ชเฮียจะคัดฟุตบอลคู่เด็ดเด็ด วี ไอ พี วันละ หนึ่งถึงสอง คู่ ส่งให้เพื่อนๆไว้ที่ ไลน์แอดครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับ เป็นครอบครัวเดียวกันกับโค้ชเฮียกันครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อน พบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ